สำหรับวันนี้เดินทางมาที่ดอยผาฮี้แหล่งปลูกกาแฟขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย ที่คัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพเยี่ยม ส่งขายตามร้านกาแฟทั่วประเทศนะครับ ไม่เพียงแต่ชื่อเสียงในเรื่องของกาแฟเท่านั้นนะครับ ถ้าจะพูดถึงวิวทิวทัศน์ของบ้านผาฮี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เพราะตั้งอยู่บนดอยสูงโอบล้อมด้วยทิวเขาสวยงาม มีรูปร่างแปลกตา มีร้านกาแฟ มีที่พักมองเห็นวิว เบื้องหน้าเป็นภูเขาสูงนะครับ ที่เห็นเป็นภูเขานั้นก็จะเป็น เขานางนอนที่ขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงราย และก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ ในช่วงที่มีการเปิดให้คนท่องเที่ยวก็จะมีการ ทำโฮมสเตย์ให้ มีรายได้ในชุมชนบ้านผาฮี้ด้วยนะครับ นี่คือต้นตำรับกาแฟผาฮี้ที่โด่งดังนั่นเองครับ